ก็คงพบกันในเรื่องของบกินอากาศเทศนาเพื่อนนั้นว่าหลักใหญ่ในการปฏิบัติพระกรรมาฐานก็แนะนำกันมาแล้วทั้งสองอย่างทั้งกรรมาฐาน40่สิบและมหาปฏิปทานสูตร <c oughs> ตอนนี้ไปก็มาว่ากันเรื่องเล็กๆในนน้อยตามสมควรกับเวลา เพื่อว่าจะบอกอัยาสิยใสของท่านอยู่บ้างทั้งนี้ก็ผมถือตามแนวพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงเทศอธิตตปริยายาสูตรสอนท่านบรรดาท่านเดดินหรือว่าธรรมจากกัปปวัตตสูตรสอนท่านปัจจปัญญวคีหรือสีทั้งห้ามีท่านอัญญาโกณัญญาเป็นตน้น เมื่อองค์สมเด็จพระทศพลสอนท่านหลายเหล่านั้นยังไม่เป็นพระอรหันต์ต่อมาองค์สมเด็จพระพเกวันก็ทรงสอนปกนณากาเทศนาคือว่าเก็บเล็กเก็บน้อยเก,เก็บนั่นนิดเก็บนี่หน่อยเอามาเอามายิมบายเพื่อความเข้าใจเพื่อท่านหลายเหล่านั้นจะได้ลดเดลิดริษณอตัด กิเลสเทียเล็กเทียนน้อยตามปทยญาัย,ายจนกว่าจะเป็นสมุเทเฉตประหารคำว่าสมุเทเฉตประหารหมายคามว่าตัดขาดตายไปหมดปะหารแปลว่าทำลายสมุเทเฉตแปลว่าตัดทำทำ,ทำลายทำลายด้วยการตัดเทียรเล็กเทียนน้อยจนกว่ากิเลสจะหมด นี่ปฏิบัติทาขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเวลาสอนพระองค์สอนแบบนี้ฉะนั้นในเมื่อผมแนะนำพระกรรมฐานทั้งสี่สิบแล้วก็มหาปฏิบัติฐานสูตรแล้วก็อะไรละ่ะจริตหกนิวนห้า ความจริงก็หมดพุงกันแล้วสอนกันแบบหมดไส้หมดพุงบารมี10บก็สอนเจรณะ15ก็สอนแล้วก็อิทธิบาท4ก็สอนสอนหมดแต่จะว่าหมดในคติพระพุทธศาสนาน่นไม่หมดพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตสอนไม่มาก แต่ว่าสอนมาสอนไปก็ไปลงคันห้าอย่างเดียวให้ทุกท่านทั้งหมดเห็นว่าคันห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราตั้งนี้พ่อไหรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเคยตัดว่าที่สอนอ้อมไปอ้อมมานี่ก็เพื่อแต่ล่อมเข้าไปหาคันห้าเท่านั้น พระองค์สมเด็จพระพระุทธวันสอนแบบนี้บรรดาท่านทั้งหลายผมก็สอนแนะนำท่านท่านจะได้อะไรหรือไม่ได้ก็ไม่ชีวิใสของผมที่จะไปก่อนขอท่านทั้งหลายที่ตั้งใจเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรสโปรใคข้ครวนกันเอาเองวันนี้ท่านฟังบุพกรรมของท่าน อัญญาโกรัญญะแล้วก็ท่านห้บห้าท่านมีมีใครล่ะมีพระยศเป็นหัวหน้าเจนว่าธนญยาโกนทญยานี่สมัยชาช่ก่อนๆที่ท่านจะเป็นอรหันต์ถอยหลังไปจากนี้แสงกลับ ในศาสนาของพระบรมมุตระถอยไปเก้าสิบเอกกับในศาสนาของสมเด็จพระวิปัสีีความจริงเรื่องนี้รู้สึกวิจะเฝือเฟือผมคิดว่าคนที่เรียงบาลีนี่อาจจะพลาดไปนิดหนึ่ง เพราะว่าบางในบางสมัยท่านกล่าวว่าสมัยพระปฐุมุตระนี่ถอยหลังจาก้าจากนี้ไปเก้าสิบเอกรบางทีก็บอกว่าถอยหลังจากนี้ไปอีกแสนกับเป็นสมัยพระวิปัสสีนี่ตรงนี้เลยครับอาจจะเผือไปหน่อยแต่ว่าช่างปรไร การสมัยไม่สําคัญสําคัญอยู่ที่ปฏิบัาคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะไปถือเรื่องเล็กๆในน้อยการเวลาอาจจะพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดาแต่ผมได้อธิบายให้ท่านฟังก็เนื่องจากว่าตามพระบาลีเท่านั้นเรื่องนี้จะถือว่าเป็นเรื่องสําคัญสําคัญปฏิบัาดีกว่า เรามานั่งพิจรารณากันว่าพระท่านัญญาโกณธญ,ญาในสมัยหนึ่งท่านถวายทานเจ็ดวันมีสมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าปเป็นประมุขพร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ในขณะนั้นที่ท่านถวายทานจบท่านก็ตั้ง,งมนโนปริทานปรารถนา ว่าต่อไปภายหน้าถ้าข้าพระพุทธเจ้าจะได้สำเร็จอรหัตผลขอบารมีพระองค์สมเด็จพระทศพลและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายจงช่วยดลบันดาลให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เป็นอรหันต์ก่อนใครทั้งหมดและในที่สุดมาถึงพระพุทธศาสนานี้ ท่านยงได้มีโอกาสพบองค์สมเด็จพระจินสีก่อนคณะใดทั้งหมดและก็ปรากฏว่าเมื่อพระพุทธเจา้าทรงสแสดงธรรมาจากกบรวรตันสูตรพอจบท่านก็เป็นประสูด,ดาบันต่อมาองค์สมเด็จพระพักวันทรงสอนประกินากะเทศนาเล็กๆนน้อย ท่านก็เป็นอาราหันต์ก่อนเพื่อนอีกสีองค์เป็นอาราหันต์ที่หลัง <c oughs> ตอนนี้ที่ผมนำมาพูดก็เพราะว่าอยากให้บรรดาท่านนนั้หลายมีความเข้าใจว่าการประพฤติทธรรมในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรอย่างท่านอัญญากนทัญญาในอดีต นี่ท่านมีหลักใหญ่ในการปฏิบัติคือประจําใจของท่านก็คือมีความพอใจในการให้ทานเป็นสําคัญซึ่งเป็นแนวเดียวกับท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีเมื่อพบองค์สมเด็จพระมหามุนีท่านอนาธิวินิกาเศรษฐีก็พอใจในการให้ทานในอย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกา ที่เป็นภาระยเจ้าในสมัยนี้ก็ปรากฏว่าในสมัยนาอดีตท่านก็เป็นผู้พอใจในการให้ทานผลของการให้ทานของท่านั้งสามความจริงมีมากกว่านี้ในครับนี่ย, <c oughs> ยกแต่เพียงตัวอย่างตัวอย่างย่อยๆเท่านั้นผลเรื่องการให้ทานคือจิตหนักไปในทานอย่างเดียว เรื่องศีลเรื่องภาวนานั้นท่านก็ทํากันแต่ว่าอารมณ์ที่หนักจริงๆลนงเดียวยึดอยู่ในเรื่องทานเป็นสําคัญ <c oughs> ในที่สุดทุกท่านก็ได้เป็นพระอริยเจ้าเหมือนกันหมดนี่การให้ทานบรรดาท่านทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมัยาศาสนาสมมาสมพสุมทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นจาคานุสติกรรมฐานฟังให้ดีนะขอรับ <c> ้ <oughs> าการให้ทานนี่เป็นจาคานุสติกรรมฐานการให้เป็นปัจจัยของการตัด ัดอะไรก็คือตัดกิเลสกิเลสตัวนี้ได้แก่โลภความโลภนี่แต่หากว่าท่านหลายจะมีความสงสัยว่าบุคคลมีความมุ่งมั่นอยู่ในการให้ทานก็ทานมีกำลังตัดกิเลสได้เพียงความโลภอย่างเดียวทำไมจึงจะเป็นกำลังใหญ่ให้เป็นอราหันต์ได้ ผมก็จะต้องขออิิบายสักนิดหนึ่งว่ารมของท่านที่มุ่งการให้ทานเนะี่ยท่านคิดให้ดีนะครับทานถ้าเราให้ผลอย่างย่อเรียกว่าเป็นโลกิยทานให้ทานเพื่อความสงสารให้ทานเพื่อความเกือเก้อกูล ไม่หวังมักไม่หวังผลอย่างนี้จิตใจของท่านบุคคลนั้นก็ชื่อว่าอนุญาติคานนสติกรรมฐานทานเพียงแค่นี้เป็นปัจจัยท่านหลายเหล่านั้นไปเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดาได้และก็มีที่ประสมบัติมากถ้ามาเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากปราศจากความยากจนเข็นใจ อันอย่างนี้เป็นโลกิยทานถ้าสมมติว่าจิตใจคอาบรรดาท่าน้งหลายมีารมคลุ่นคิดอยู่เป็นปกติพ่อยอยากจะเกื้อกูลคนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงกระทำได้ถ้าทรัพย์สมบัติไม่มีก็หวังเกื้อกูลในการแนะนำที่เรียกว่าธรรมทาน เวลาใดที่มีทรัพย์สมบัติจะพึงแบ่งปันกันได้แล้วก็พร้อมในการให้จิตนึกอยู่เสมอก่อนพอตื่นขึ้นมาก็ก็คิดในใจว่าเมื่อ,อไรหนอเราจรึงจะมีโอกาสได้เกื้อกูลคนทั้งหลายในโลกและสัตว์ที่มีความทุกข์ให้มีความสุขจิต <c oughs> <c oughs> ค,คิดอยู่อย่างนี้เป็นปกติ <c oughs> นัตเตืแต่ตื่นตือนตืต่นขึ้นมาที่เวลาการหลับ <c oughs> ใจคิดอยู่เสมอน,อ,นอนในการให้ทานครุนคิดอยู่เป็นปกติไม่ขาดสายถ้าใจของท่านตั้งอยู่อย่างนี้ท่านหลายคนได้โปรดทราบว่าใจของท่านตั้งอยู่ในฌานของจาคานุสติกรรมาฐานคำว่าฌานก็คือเพ่ง แห่งก็คือนึกคืออารมณ์มันส่งตัวจิตคิดอยู่ไม่เคยอยากจะโกงใครไม่เคยอยากจะลักจะขโมยยื้อแย่งเขาคิดอย่างเดียวอยากจะให้ <c oughs> อย่างนี้ชื่อว่ากำลังใจตั้งอยู่ในอารมณ์ของฐานเป็นปกติท่านเรียกท่านเป็นท่านเรียกว่าฌานใจคิดอยู่อย่างนี้นะฌานนั้นไม่ใช่ไปต้องไปนั่งหลับตามันจึงจะเป็นฌาน ที่นั่งหลับตานี่ยก็ถือว่าฝึกเพื่อให้รมจิตเป็นฌานถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วแทนที่อยากจะให้กลับอยากจะขโมยเขาอยากจะยื้อแย่งเขาอยากจะคุยโกงเขาให้หลับตาเป็นฌานยังไงก็ตามถ้าลืมตาเป็นอย่างนี้แล้วก็ฌานแบบนี้ลงนรกแน่แต่ว่าเราไม่ทำรมณ์เพ่งให้ตรงเป่งไม่ตั้งให้จิตสงัด แบบเข้าสมาธิหลับตา <c oughs> แต่ลมใจของท่านนั้นหลโดยทุนนามีจิตเมตตาปราณีมีความกรุณาสงสารคิดอยากจะให้คนทั้งหลายมีความสุขโดยไม่หวังผลตอบแทนใจคิดอยู่อย่างนี้ปกติเรียกว่าเป็นฌานในจารคานุสติกรรมฐาน ถอารมณ์ชาจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้ถ้าตายจากความเป็นคนท่านไม่มีโอกาสจะเป็นเกิดเป็นเทวดา <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะโอกาสที่เกิดเป็นเทวดานั้ต่ำไปท่านต้องไปเกิดเป็นพรหมเพราะอาศัยฌานในจาคานุสติกรรมฐาน นี่ถ้ากำลังใจขบรรดาท่านหลายหวังในการให้ทานเพื่อมรักผลอย่างท่านอัญญาโกนดัญญะคิดในใจว่าโดยอน้ายกุศลในการให้ทานของเราคราวนี้จงเป็นปัจจัยให้เราเข้าถึงสิ่งพะนิพานที่บรรดาทาย,ยกท่านหลายพากันแนะนำในการถวายทาน เนลลงท้ายว่าอาสวัคยาวาหังโหตุแปลว่าขอผลทานนี้จงเป็นปัจจัยเข้าไปเจ้ามีกิเลสอันสิ้นไปแล้วในวันนิพานปฏิโยโหตุเที่ยแปลเป็นใจนความว่าขอข้าไปเจ้าจงสำเร็จเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน <c oughs> ที่บรรดาทายกท่านหลายมักจะแนะนําในการถวายทานกันอย่างนี้ถ้าจิตใจพอะบรรดาท่านบรบิพัดบริษัททรงแบบนี้แล้วว่าไปแล้วก็ใจทรงอยู่เป็นปกติเกิดไปพบพระาหันก็ดีพบพระพุทธเจ้าก็ดีฟังเลขเทศคราวเดียวก็เปรารห,หันอย่างท่านญากทัณญาเ็นนด้อย่าง ว่าจาคานติกรรมฐา,านอันเดียวโดยเฉพาะก็สามารถจะทำคนให้เข้าถึงสิ่งพนิพพานได้ทราบคณะของเรานี่หนักปรนการให้ทานมากและพอใจในฌานอย่างอื่นด้วยช่วยกันเป็นหลายแขนงการให้ทานของท่านน่ะบางทีพระทั้งหลายบอกผมไม่มีสตังนี่ครับ หลวงพ่อบอกว่าผมพอใจในการให้ทานไม่จริงหรอกบันดาอมบาสุกมบาสิกาทั้งหลายที่อยู่ในเขตนี้บอกแมหลวงพ่อในยกย่องสรงเดชเราไม่มีอะไรจะให้ทานบวชเข้ามาแล้ววัดนี้ก็ไม่มีเขตประสกุลเมงก็ไม่มีจะหาความเป็นมหาเศรษฐีออะไรมาให้ทานท่านบอก ท่านกล่าวมาอย่างนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธว่าการให้ทานในวัตถุท่านอาจจะไม่มีหรือมีมั่งมันก็น้อยเกินไปแต่ความจริงวัตถุจะน้อยจะมากนีม่มันไม่สําคัญสําคัญที่กําลังใจของท่านน่ยมันทรงอยู่ในการให้ทานหรือเปล่า คิดไว้เสมอหรือเปล่าว่าเราเราอยากจะสงเคราะห์คนและสัตว์ให้มีความสุขคิดหรือเปล่าแต่คิดอยู่อย่างนี้โอกาสที่ท่านจะให้ด้วยวัตถุไม่มีแม้แต่สักนิดหนึ่งมันก็เป็นอารมณ์ชาในจาคานุสติกรรมฐานเห็นไหมแทนที่จะเกิดไปบนบนสวนรรค์ท่านดันไปอยู่พรมมันสูงขึ้นไป นี่เข้าใจสนิทหนึ่งแล้วก็มันเป็นของไม่ยากแล้นนอกจากนั้นผมอยากจะถามท่านสักนิดหนึ่งว่าท่านทำงานในกรณียกิจของสงฆ์ทำงานกันทุกอย่างเนี่ยผมขอกล่าวว่าเกือบทุกองค์ในวัดของเราที่ผมไม่ได้กล่าวว่าทุกองคเนี่ยผมไม่ไทราบว่อมมาองค์ไหนที่เกตมากหรือเปล่า ผมไม่รู้รู้แต่ว่าพระของผมส่วนใหญ่ท่านเิ็นสุสัมเณรนี้เป็นคนขยันงานการทุกอย่างที่ทำกันนี่ยผมไม่ได้สั่งซะตั้ง8ปดสบปต่ลว่าทุกท่านเห็นว่าอะไรสมควรที่จะทำท่านก็ทำทั้งหมดบางทีท่านทาที่ท่านทำไปเนี่ยผมขอรับตรงๆ วันหนึ่งวันหนึ่งผมไม่มีโอกาสไปดูท่านไอ้งานของผมมันก็ทมหัวเลยหัวไปเยอะแยะเพียงแค่จะเอางานของผมก็เต็มกลองแล้วจะเวลาไปสั่งให้ท่านทำงานกันมันก็ไม่มีแต่ผมก็ขอชมความดีของท่านส่วนใหญ่ที่ตั้งใจทำทุกอย่างตามความสามารถของตน นี่าะว่าส่วนใหญ่นี่ผมไม่รู้ว่าพราอะไรขี้เกียจบ้างในตรงไหนขี้เกียจบ้างแต่ระวังให้ดีเนะครับถ้าชมว่าดีแล้วก็อย่าเหลืองถ้าเหลืองมาลายเร็วมานั้นถ้าเรามีความดีอยู่แล้วต้องรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มอย่าหลงละเลงว่าเราดีเพียงเท่านี้เป็นเลิศจงมีอารมณ์จิตคิดว่ามันยังไม่พออยู่เสมอ จะได้สร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในที่สุดปัจจัยแห่งการทำความดีจะทำให้ท่านเป็นอรหรั <c oughs> นต์ในกิจการงานทุกอย่างที่ท่านทำกันท่านเคยคิดหรือเปล่าว่าจะได้รับรางวัลเป็นเงินเป็นทองจากผม <c oughs> ผมคิดว่าทั้งหมดนี้ไม่ใครคือไม่มีใครคิดเพราะว่าผมไม่เคยจ้างท่าน ทำงานทุกอย่างนี้ผมไม่เคยจ้างและไม่เคยจะคิดว่าจะให้รางวัลอะไรท่านด้วยเพราะว่างานหลายอย่างที่ท่านทำกันผมไม่ได้สั่งแต่ไม่เป็นกิจควรทำและทุกท่านก็ทำเมื่อทำกันไปอย่างนั้นถ้าจะคิดเป็นค่าจ้างรางวัลเป็นค่าแรงงานก็ลองคิดดูที่ว่าจะต้องจ่ายให้พวกท่านวันละเท่าไหร่ นี่การนี้ท่านทําอย่างนั้นท่านก็ท่านก็บ,กบ,บอกว่าท่านตอบได้ทุกองบอกว่าหลวงพ่อพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก <c oughs> ที่ผมทํานะพะที่ผมทําผมไม่ได้เป็นลูกจ้างของหลวงพ่อเนะยครับผมทําเพื่อ,อบุญหลวงโอสนคือเป็นคันถาธุระเป็นกิจของพระสงฆ์ที่บวชมาในพระพุทธศาสนาจะต้องทํา ในส่วนวิปัส,สนาธุระผมก็ทําตามกิจของผมน่นว่าผมจําพระบาลีได้วันนิพพานัสสะสัชกิรยิยายะเอตังกาสาวังคเหตวาเทียแปลเป็นเจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทําให้แจ้งสิ่งพนิพานธ์นลหวงพ่อจะไปนั่งคิดค่าแรงงานกับผมแล้วมันจะถูกที่ไหน ผมทำตามกิจในฐานะที่ผมเป็นมิสุสมัน,นในในพระพุทธศาสนาเพราะว่าในพระพุทธศาสนานี่มีธุระอยู่สองอย่างคือคันธาธุระได้แก่ทุกขณิกายคือการทำงานมันเหนื่อยเขาเรียกว่าทุกขณิกาสองวิปัสสนาธุระผมต้องการเป็นพระของพระพุทธเจ้าให้ครบถ้วนเท่านั้น แล้วทำไมจะมาว่ากันวัดแม่ทำงานเพื่อสินจ้างรางวัลน,นี่ก็ผมก็ไม่ได้บอกท่านว่าผมจะให้รางวัลกับท่านท่านคิดอย่างนั้นมันก็ถูกผมว่าผมพูดมันก็ถูกเหมือนกันการที่ไม่ได้คิดสินจ้างรางวัลแต่ว่าหากว่าเราจะมาจ้างเขาทํางานมันจะต้องเสียไปวันละเท่าไหร่ที่ท่านผู้ท่านทํากัน คิดค่าตัวอย่างเลวที่สุดก็วันละยี่สิบบาทถ้าทำกันเต็มมาตราตามที่เขาทำบางท่านก็มีความสามารถในขั้นวันละถึงร้อยบาทก็มีเป็นนะว่าท่านลงมานั่งคิดถึงค่าแรงงานของท่านที ว่าท่านทำมาแล้วก,กี่วันท่านมีความสามารถแค่ไหนมีความสามารถแค่คนงานวันละยี่สิบบาทถ้าสิบวันมันก็สองร้อยบาทสามสิบวันมันก็หกร้อยบาทถ้าสามร้อยหกทีห้าวันมันเท่าไหร่เพราะว่าท่านทด่มีความสามารถยิ่งไปกว่านั้นมีค่าในการงานถึงวันละร้อยบาทก็มี ท่านเสียสละแรงงานไปวันร้อยบาทสิบวันมันก็พันบาทสามสิบวันมันก็สามพันบาทเพราะนั้นว่าแรงงานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรมฐานโดยตรงและก็เป็นจาคานุสติกรรมฐานประเภทเลือดเสร็จด้วยเพราะว่าช่วยไม่หวังผลการตอบแทนในด้านวัตถุ ที่ผมพูดนี่เพราะว่าไม่เคยมีพระมีเนนองไหนมาขอร้องบ่าหลวงพ่อครับผมทำงานหน่วยเก็บตายผมขอค่าเหน่วยสักนิดเต่ผมไม่มีสตังใช้แล้วละขอทั้สิบบาทห้าบาทสลิงสองสลิงไม่เคยมีพระองค์ใดมาปรี่ปากบอกบอกกับผมถึงแม้ว่าจะไปทวงไปถามกับคนอื่นมันก็ไม่มี เห็นแล้วหด้อย่างว่าจาคานุสติกรรมฐานของท่านเนี่ยเป็นจาคานุสติกรรมฐานมันก็นกนมจะเป็นจาคานุสติกรรมฐานขั้นเลิศ <c oughs> มันเลิศตรงไหนเลิศตรงไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งหมดทำอาศัยว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตท่านบอกว่าธุระมีสองอย่าง คันธุระคือกิจการงานวิปัสนาธุระคือกิจที่จะทำจิตให้หมดกิเลสเป็นนันว่าท่านนั้นหลายทำตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบระมโลก,กเกตเต็มภาคภูมิทุกคนที่จะภูมิใจแล้วเป็นนันว่าทานของท่านนี้จัดว่าเป็นทานันเลิดจิตคิดว่างานพวกนี้จะมีอะไรบ้างเราจะทำ นี่มันเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานทำแล้วไม่หวังผลตอบแทนเป็นจาคะตูวที่เรียกว่าละกันเลยทีเดียวไม่หวังผลใ,ใดๆทั้งหมดแต่หากว่าท่านจะกำหนดจิตเช่นเดียวกับท่านพระัญญาโคนัญญาว่าผลของการทำงานเป็นสาธารณประโยชน์ในกิจของสงฆ์นี่ก็ดี ว่าท่านหลายมีอีกมากท่านจำนวนมากมีความห่วงใยในทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเวลานี้หลายวัดต่างก็ต้องลืมตากันอยู่เสมอเนื่องว่าภัยของวัดมันมีมากแม้แต่วัดหน้องสุนงพ่อจนูนที่เราไปพบกันที่ประตูน้ำพระอินทร์ ท่านไปไหนรู้สิษย์บอว่าค้างไม่ได้ลุงพ่อผมต้องกลับภายในวันนั้นคิดว่าท่านจะมีสัจจะอะไรพูดมาพูดไปก็บอกว่ากำมวยมันชมลุงพ่อห่วงทรัพย์สินของสองฆ์ต้องไปควบคุมดูแลบรรดาวิสูตรสมณเนให้ช่วยกัรรักษาของสองฆ์ไองานประเภทนี้เป็นงานหนักนี่เราชีวิตเข้าเสี่ยงในการรักษาของสองฆ์จัดว่าเป็นปรมัตถปฏิบัติ และถ้าเป็นทานก็จัดว่าเป็นบรมัตถทานถ้าบรมีก็ถือว่าเป็นปรบรมัตถบรมีไม่ได้ยกย่องเพื่อไปยอให้ท่านเสียสละชีวิตเหนื่อยยากท่านทําอย่างนี้ถ้าท่านตั้งใจเจตนาเช่นเดียวกับพระัญญากโกณทัญญาแต่ว่าจะไปหวังว่าชาติหน้าไหน่คครับตั้งใจว่ามันชาตินี้ดีกว่า เป็าะนั้นว่าจริยาขมันดาท่านหลายอาศัยจากคานุสติกรรมฐานมีทั้งโลกิยะจาคะมีทั้งทานในจาคะมีทั้งปรมัตัตในจาคะหากว่าอารมใจของท่านรู้จักละอย่างนี้ท่านละโลภะได้ตัวเดียวโทสะไม่ก็หายไปพร้อมหน้ากัน โลภะจะมีขึ้นมันได้กเพระาะอาศัยเมตตาเป็นตัวสําคัญเมื่อโลภะกระโทสะทั้งสองรายการมันสลายตัวไปโมหะมันจะมีที่ไหนก็ชื่อว่าท่านสามารถจะถึงพระนิพพานได้โดยง่ายเอาเราสาหรับวันนี้เวลามันหมดแล้วก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจในจาคานุสติกรมฐานที่ท่านทำกัน ผลอันใดที่ท่านทำแล้วในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระพกวันโดยไม่เห็นการเหนื่อยยากไไม่เห็นกัค่าจ้างรหลาวันขอผลบุญบาร,รมีอย่างนี้นั้นจงบันดาลให้ท่านอันหลายได้สำเร็จอนาตผลเป็นพระอาญาบุคคลในพระพุทธศาสนาโดยฉับพลันในชาติปัจจุบันนี้เถิดเวลานี้หมดเวลาแล้วต่อทีนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตยาศัสยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านนี้ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี